สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูบรรยากาศในอำเภอ Khamtakla นะครับ นี่ก็เป็นแยกไฟแดงตู้ป้อมตำรวจนะครับของอำเภอ Khamtakla ขวามือนะครับ ก็เป็นที่ว่าการอำเภอ Khamtakla นะครับคุณผู้ชมครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข สองสองสอง เข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์เก้าหก
อำเภอ Khamtakla จังหวัดสกลนครนะครับคุณผู้ชม อำเภอ Khamtakla เนี่ยครับ Khamtakla เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนครนะครับ ผมเพิ่งเคยมาอำเภอนี้เป็นอำเภอแรกนะครับคุณผู้ชมครับ ไปดูบรรยากาศกันต่อนะครับของอำเภอ Khamtakla ครับ ไปดูกันว่า Khamtakla นั้นเป็นยังไงนะครับเป็นอำเภอแบบไหนไปดูกันเลยนะครับให้คุณผู้ชมดูภาพกันเองนะครับคุณผู้ชม โอ้ข้างหน้ามีห้างบิ๊กซีนะครับคุณผู้ชมมีโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ อี จี วี นะครับ ซ้ายมือก็เป็นโลตัสนะครับขวามือก็เป็นบิ๊กซีนะครับ อำเภอ Khamtakla จังหวัดสกลนครนะครับมีโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับบิ๊กซี Khamtakla ซ้ายมือเป็นโรงเรียนเทศบาล Khamtakla นะครับ ก็มีปั๊มปตทนะครับข้างหน้า